สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ วันนี้มาแนะนำบอลคู่อฌักซิโอ้พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอฌักซิโอ้นะคะหลังทำผลงานสุดอลังการบุกไปชนะมาร์เชยที่แทบไม่มีจังหวะจะแจ้งสองประตูต่อหนึ่งนัดต่อมานะคะบุกไปเสมอให้กับทัวร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งที่พวกเขาสร้างโอกาสได้เยอะกว่า ผลงานสี่เกมนะคะไม่ธรรมดามีแพ้แค่เกมเดียว ดีกว่าก่อนหน้านั้นนะคะที่แพ้มาห้าเกมติดด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะช่วงหลังดูเสียรูปเสียทรงไปพอสมควรนัดล่าสุดในลีกเอิงทำได้แค่เฉือนชนะมาร์เซยแบบบุดหวิดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเนยมาร์กจุดเริ่มต้นมาจากการที่มาร์เซยนะคะเสียการครองบอลกันเองและโดนโต้ รูปเกมโดยรวมไม่ได้เหนือกว่านัดนี้นะคะจำเป็นต้องเรียกฟอร์มเพื่อความคึกคักกลับมาอฌักซิโอ้นะคะช่วงหลังมาดีน่าจะสู้ได้สนุกแต่อย่างไรก็ตามนะคะเทียบคุณภาพการเล่นแล้วน่าจะห่างกันพอสมควรน่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะที่คว้าชัยกลับไปช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้าวินและรับทรัพย์แน่นอนนะจ๊ะ